ค่ะคุณอนุชาคุณจิรชตาคะยอดสะสมผู้ป่วยโควิด -19 จากต่างจังหวัดที่เดินทางกลับมารักษาตัวในจังหวัดขอนแก่นขณะนี้นะคะอยู่ที่775คนค่ะซึ่งยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะทำให้จังหวัดนั้นได้มีการจัดตั้งศูนย์พักพิงและศูนย์พักคอยค่ะโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่นนะคะซึ่งเป็นจุดที่จะมีประชากรนะคะเดินทางเข้ามาจำนวนมากค่ะซึ่งทางอำเภอนะคะก็ได้มีการสั่งการค่ะให้มีการตั้งจุดเหล่านี้นะคะอย่างน้อยตำบลละ1แห่งค่ะ เตียงกระดาษที่นอนถังขยะพัดลมนะคะถูกนำมาจัดเตรียมไว้ภายในอาคารนะคะเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองขอนแก่นค่ะเพื่อเตรียมรองรับผู้ป่วยโควิด -19 จากกรุงเทพมหานครและพื้นที่ควบคุมสูงสุดกลับมารักษาตัวที่ภูมิลำเนาโดยล่าสุดค่ะมีผู้ป่วยประสานเข้ามาในพื้นที่แล้วนะคะจำนวน3คนค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบ้านค้อนะคะมีทั้งหมด5อาคารค่ะโดยได้จัดสรร4อาคารเป็นจุดพักพิงซึ่งรองรับกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดส่วนอีก1อาคารค่ะจัดไว้สำหรับเป็นจุดพักคอยคือผู้ป่วยติดเชื้อที่มีอาการไม่รุนแรงหรือแพทย์ประเมินแล้วนะคะว่าสามารถดูแลตัวเองได้และจัดอยู่ในกลุ่มสีเขียวค่ะที่จะมารักษาตัวที่นี่โดยจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำตำบลรับผิดชอบดูแลค่ะ
1กลุ่มเสี่ยง 2 ผู้ที่ติดแล้วนะครับตอนนี้ยื่นความจำนงที่อยากจะกลับเข้ามาในท้องที่ของเราในประมาณ3รายนะครับซึ่งติดจากแคมป์คนงานซึ่งเราก็ พยายามจะเร่งนะครับเร่งอะไรเร่งเพื่อให้พื้นที่ของเรา เตรียมพร้อมที่จะเปิดในวันพรุ่งนี้ให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับเพราะว่าถ้ามีกลุ่มเสี่ยงเข้ามาในพื้นที่หรือตึกแล้วเราจะไม่เข้ามายุ่งในบริเวณตรงนี้นอกจากผู้ที่มีอำนาจ หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับด้านสาธารณสุขที่จะเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้ครับเราก็เลยมองว่าวันนี้เราต้องเคลียร์ให้จบนะครับเพื่อรองรับบุคคลที่จะเข้ามา
ส่วนภาพรวมของอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะมีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามนะคะรวม3แห่งค่ะรวมถึงการจัดตั้งศูนย์พักพิงและพักคอยระดับตำบลแล้วจำนวน43ศูนย์ค่ะมีผู้ป่วยโควิดนะคะเข้ามารับการรักษาแล้วจำนวน25คนค่ะซึ่งสิ่งที่นายอำเภอเมืองขอนแก่นได้เน้นย้ำกับฝ่ายปกครองในพื้นที่ก็คือการทำความเข้าใจกับชาวบ้านซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการอยู่ร่วมกันของชุมชนในการรับผู้ป่วยโควิด -19 มารักษาตัวที่ภูมิลำเนานะคะซึ่งก็พบว่าบางชุมชนค่ะมีการนำสิ่งของอาหารมาแบ่งปันให้กับผู้ที่กักตัวค่ะ
แล้วก็เข้าพักอาศัยตามปกติ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันมีประเด็นส่วนหนึ่งก็คือ ท่านมาถึงขอนแก่นแล้วโทรศัพท์แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็บอกว่าติดเชื้อจะเข้าบ้าน ตรงนี้เราจะมีทีมคัดกรองของเราอยู่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องอสม กำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้าน แล้วก็รพสตจะคอยคัดกรองแล้วก็นำท่านเข้าสู่ศูนย์พักคอยครับ
ส่วนการแพร่ระบาดในพื้นที่นะคะ ล่าสุดพบผู้ติดเชื้อเพิ่มที่ตลาดศรีเมืองทองค่ะ ซึ่งเป็นตลาดค้าผักขนาดใหญ่ของจังหวัดขอนแก่น ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะ โดยผู้ป่วยยืนยันผลแล้ว 6 คนค่ะ และอยู่ระหว่างรอผลอีกกว่า 100 คนค่ะ ซึ่งหากผลตรวจออกมาพบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอีกจำนวนมาก ก็จะถือว่าเป็นคลัสเตอร์ใหม่ของจังหวัดขอนแก่นค่ะ ค่ะคุณอนุชาคุณจีรชตาคะสำหรับยอดผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ในจังหวัดขอนแก่นขณะนี้นะคะมีทั้งหมด 1,705 คนค่ะ และมีรายงานผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่แต่ละวันนะคะไม่ต่ำกว่า 100 คนค่ะ ซึ่งล่าสุดในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ก็มีการยืนยันผลผู้ติดเชื้อแบบเรียลไทม์แล้วนะคะจำนวน 17 คนค่ะ และนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ